โอ้ยหักซะเนาะ หักซะเนาะ โอ้ลูกลิงคักคัก โอ้ยขายาวปานนี้เป็นยังสิขึ้นบ่ได้
โอ้ดึงสายยางออกแล้วมั้ง ดึงสายยางออกเออไปเลย ดึงสายยางออก
เจ้า
ดึงออกไป ดึงออกไปแล้ว เอา เดินเลย เอา โอ้ย เอา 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 โอ้ย โอ้ย เฮ้เฮ้ วันเอ้ยมันพอวางมือกับวางเลยตัว โอ้ย เจ้าปล่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยลาถึงเอามึง ตัดสายยางมึงเอา โอ้ย โอ้ยจนเจ้า
พ่อมาจับกล้องหน่อยสิ เจ้า เอาพี่เดี๋ยวผมดึงเอง
ดึงดึงดึง
ลิงน้อย อยู่นั่นแหละดูโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
เอา เอา บ่ต้องบ่ต้อง เฮ้ย
โอ้ย
เอาดึงเลยเอา เอา เอาไปเอา โอ้ย ไป ไป เฮ้ยทำไมทำไมถอย ถอย ถอย ถอยถอย
ลิงนะลิง
เอา
ลิงอีหลีเนาะ
เอาจะยังก็บ่ไหลยังบ่ไหล
พับหรือเปล่า
ครับจะยังครับ
พับตรงไหน
พูนพูน
พับบอกแล้วออกที่ด้านที่จะไปได้อีก
เฮ้ย
อ้อขึ้นก่อนว่าจะเป็นเป็นเก่าเนาะ
เอา
ครับ
เฮ้ย
โอ้ยลิงหลอกเจ้าเอ้ยเบิ่ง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 ไปเต่า
เอา
กระถางดอกไม้โอ้โอ้ โอ้
เอา
โอ้ โอ้
เอาไปถอย
โอ้อยากขึ้นค้อนเบิ้งแม่จะให้ขึ้นเบิ้ง
อุ้ย
ถอนไม่เออต้นไม้
เบิ้งเบิ้งให้แม่เอาค้อนให้เล่นเอาเอา
ถอยถอย นี่ถอย
เอาเอาลิงไงลิง
เดิน
บ่แม่นสร้างดอกมันเป็นลิงชัดๆคุณ
เฮ้ย
ถอยถอยนะ
โอ้
ถอยยับถอยไม่อีกต้นไม้พอ
ยับค้อนออกจากต้นไม้
เดี๋ยว
ถอยไปใส่ยัง
มันไปดึงสายยางนั่นข่อยบอกว่า
เอา ถอยถอย
เอาเอานี่
ถอย ถอยไปถอย
โอ้อาบน้ำครั้งแรกอ้วนขนาดนี้ครั้งต่อไปที่ทำไหนวะ
ถอยถอยถอย
เออนั่นเล่นค้อนนั่นเอา
เนี่ยเนี่ย ถอยไปเวียน ไปนี่ลิ้น สายยางสายยาง สายยาง
โอ้คุณน่ะคุณน่ะ
เอา เอา ถอยถอยถอย ถอย
โอ้โหตายตายตาย มาเล่นค้อนนี่นาบะ
ถอยถอย
มาเล่นค้อนนี่นาบะ
เอา
โอ้คือลิงคักบะ
เอาไปอยู่เร็ว
ครับ
เอาฉีดต้นโอ้ยยังไปยังอีก
อุ้ยนางขอนนางขอน
แม่
เอาถอย
ชีเนภัย
โอ้โหย่างมันสะอาดมัน จะได้ลูกก็มี โอ้โอ้บุญ
โอ้ขึ้นเลยนะ
โอ้ยต้นไม้พอไป เอา
พี่ลาพร้อมสิเล่นอ้างแล้วนะเออเออเออ
บัว
เออลิงหอกเจ้าลิงหอกเจ้า
เอา จุดทุกข้อเนี่ยล่างสะอาดเอา เอา
ครับ
เอา
เออคุณคุณน่ะคุณน่ะ
เอาฝึกรถอย่าง นี่ไปฉีดสักคนนะ
ปล่อยแนมลูกเนาะไปหยุดทำไมหยัง พ่อพ่อพ่อน้ำไม่ดี เจ้ากันพี่ดาวโลด
ไม่จับกล่องเดี๋ยวผมไปทิ้งขยะ
นี่เอาหมอนมาใส่อีก เนี่ย เป็นหมอนเตะเป็นที่บน เอาหมอนมาใส่อีก
โอ้
ใช่ล่ะ
นี่โยนมาพี่ละ
มันที่หลงเราข้ามมา พ่อเราเก็บตังค์ที่พ่อ
โอ้ยหักซะนอ หักซะนอ ขึ้นไปอย่างนอ ขึ้นไปอย่างนอ
เอาไปถึง
ลิงไอ้ลิงขึ้นไปอย่างนอโอ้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  โอ้
ปวดบาปก็บาปลูกไปกันจ้าว่าได้
โอ้ เป็นลูกลิงคือเป็นลูกสร้างดอกโอ้ยเนาะ
เนาะ คุณไปกินบ่ถึงเนาะความฉลาด
อีลาสิขึ้นไปยังดึงบ่ถึงก็ให้แม่ดึงให้กินสันตัว
โอ้โอ้ขาออกเลย
โอ้โอ้โอ้ขาออกได้บ่เนาะโอ้โอ้โอ้ โอ้ลูกลิงคักคัก พ่อใหญ่เลิศพ่อใหญ่เลิศลูกคอย ค่อยๆ โอ้ยเนาะ
เอาไหมเอาเย็นไหม
โอ้ย
เออจะกินได้ เดิน กินไหม เออกินกินไหมลูกกินกินไหม
ไม่เข็ดนะคะไม่เข็ด
กินกินไหมลูก เออ เออพ่อแม่ กินกินไหม
ยังบ่เข็ดอีกเด้อ เอฟซี
จับจับเลยเจ้ากินเสยเลย
เบิ่ง เบิ่ง โอ้ เอฟ ซี เอ้ย หนูกะสิเมิดคำบอกกับจันเจ้าละล่ะ
อยากจะไปกินเนาะวันเอามาถึง
แม่ก็ดึงข้อลูกก็อยากขึ้นกินเอา เอา แม่แป้งให้น้องจันเจ้ากินน้ำแน่เอาปีนขึ้นไปกินไป
กินไว้เดี๋ยวพ่อครับไปสิบล้อ กินได้บ่ กินแล้ว
โอ้ยขายาวปานนี้เป็นยังสิขึ้นบ่ได้
โอ้โหเหยียบตั้งแต่เป็นโถเหยียบ
ป๊า ดขั้นสุดท้ายค่ะ
เจ้าแล้วแล้วคนอ่ะดึงมันไปพร้อมหมดอ่ะ คนคนเอา
เออ แม่ชอบเรียกหนูว่าจันเจ้าขาแต่ตอนนี้แม่จะเรียกจันเจ้าอะไรดีฮะ
เอาคนอ่ะขึ้นไปกินหมดอ่ะ
โอ
คน้อ่ะคนอ่ะกินใบไผ่หมดอ่ะ
แม่แป้ง
อย่า คนกินบ่ถึงเนาะ
แม่แป้งอ่ะดึงออกคนสิคั่วใบไผ่อยู่แล้วแม่
เอาไหม
คนสิหอดใบไผ่บ่แห้งเรา
เอาไปตักรถง่ายสิ เอาขึ้นไปกินเอา
เอาหนึ่งสองสามขึ้นดึงไหมลูกขึ้นดึงไหม
คนกำลังเรียนรู้เนาะ
เอาจันเจ้าขาขึ้นไหมจันเจ้าขาขึ้นไหมหนึ่งสองสามเออ หนึ่งสองสามโอ้โห
ถ้าสรุปไปกินเมื่อไหร่
โอ้โห เอาคว้าคว้าดิคว้าใบไผ่ดิลูกคว้าใบไผ่เออคว้าใบไผ่ หนูคว้าใบไผ่เลย แม่อย่าแย่งหนูแม่อย่าแย่งหนูเขาว่า <laughs> มีการดันแม่ออกพร้อมได้ยันแม่แย่ง
แน่นอนเลย เออฉลาดคัก ฉลาดแน่นอนดี เอาไปถึงจะเหยียบโต๊ะเลยเนาะ แล้วปล่อยโต๊ะสูงเหยียบเดิน
ขอนดีกว่านั่น เพิ่นมาตัดขอนตัวนั้นให้นั่น
เออเออขึ้นขึ้น โต
ว่ามันตกปันใดก็คุ้มขึ้นโอ้ย โอ้ยโอ้ยนั่นโอ้ยนั่นนั่นเฉียดอีกมีการเฉียดอีก
โอ้โอ้
เออพ่อพ่อมันจะเจ็บแข้งเจ็บขาพ่อแล้วพ่อแล้ว เอ้ย เกิดมนุษย์เกิดมาหน้าอีหลีเนาะ